อะไรครับวันนี้
ก็คือ ล้างมอเตอร์ไซค์ครับ ล้างมอเตอร์ไซค์
ออกัส car care เหรอ
ครับ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ care อ่ะทุกซอกทุกมุมนะ
การทุกคันครับ
อะไรนะ
การทุกคันครับ
นะครับ บริการทุกระดับประทับใจเหรอ
ครับ
โอ้คอนเซ็ปต์ดีนะครับ
โอ้
โอ้โห ดินออกไหมครับ
ดินออกครับ นี่เห็นดินออก
ครับ ให้สะอาดเลยนะครับ ช่าง เออ โอ้โห โอ้โห <laughs> ชอบเหรอชอบล้างรถเหรอลูก ใส่จะได้เปิด car care นะ ล้างทำน้ำไอ้แล้วนะ
นะ
น้ำสะอาดแล้วนะครับ สะอาดแล้วใช่ไหมครับ เหลือล้างน้ำยานะครับ งวดนี้บ่หกห้าสองสี่ ฮะลูก
น่าจะใช่
เราล้างรถให้ยังไง เผื่อจะให้โชคเรา กัด
ฮะ
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
ย่า
ชอบชอบออกัสชอบล้างรถเสร็จ ก็ล้างไอ้นี่ต่อครับพี่น้อง สระผมเลยครับ สระผมเลยครับ พอไหมพอไหม
ไม่
พอไหม
ไม่ เออเออเออ
โอ้ยเออเออเออสัน
ทำไมเหรอ ยังไม่แรงพออีกเหรอมันมันแรงเวอร์
อ้าวทำแบบเมื่อกี้ดิ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วครับไป เป็นไงครับ ล้างรถเสร็จแล้วเหรอครับ
ครับ
อยู่ไหนสภาพ รถหรือคนเปียกเนี่ย ใครเป็นลูกหมาตกน้ำครับ สภาพ ชอบไหม
ชอบ
รถสะอาดหรือยังครับ
ลดแล้ว
โอเคเอาวันนี้จบภารกิจแล้วครับ อ่ะบ๊ายบาย
หนาวจัง ไม่ไหวหนาวอ่ะ
นั่น